Hoje eu quero mais. Eu sei que hoje tu quer mais. Eu sei que menos não é mais. Me diz que tá querendo mais. Hoje eu quero mais, eu sei que hoje tu quer mais.
ปิดท้ายกันในช่วงเบรกสุดท้ายนี้นะคะ กับช่วง Star Around วันนี้จะมีงานอีเวนต์และกิจกรรมอะไรมาฝากกันนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ปิดท้ายกันที่นายพิเชษฐ์โพภักดี ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เดินทางมาร่วมพิธีเปิดงาน แสดงสินค้าระดับชาติที่รวบรวมสี่งานแสดงสินค้าครั้งใหญ่ส่งท้ายปีคือ อี บี เอส Expo สองพันยี่สิบเอ็ด โอ อี เอ็ม Manufacturer Expo สองพันยี่สิบเอ็ด เอส เทค สองพันยี่สิบเอ็ด และ Intercare Asia สองพันยี่สิบเอ็ด จัดโดยบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัดหรือ นี โอ ในฐานะผู้จัดงาน สี่ งานใหญ่ ทั้งงานด้านการค้าและการตลาดออนไลน์ ด้านธุรกิจรับจ้างผลิต ด้านการศึกษา และด้านการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่สำหรับผู้สูงอายุ พร้อมโชว์นวัตกรรมเด่นด้วยยกระดับคุณภาพชีวิต ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในวิถีใหม่แบบ Next Normal ค่ะ
ครับในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับเราสามารถที่จะรวมทั้งหมดสี่งานได้มีผู้ประกอบการที่มาออกงานร่วมกับเราทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบริษัทนะครับรวมถึงเราคาดการณ์ว่า ค่าใช้จ่ายหรือว่าคนที่จะมาจับจ่ายใช้สอยในงานนี้เราคิดว่าคงจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับในการที่จะเพิ่มให้กับคนที่สนใจที่จะมาลงทุนมาศึกษาเรื่องของการฟังสัมมนาของ คอร์สต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ทำการตลาดออนไลน์การที่จะผลิตสินค้าต่างๆตรงนี้รวมถึงการที่จะ มองถึงเรื่องการเป็นเจ้าของกิจการต่างๆตรงนี้ได้ในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามองดูว่ามาตรการต่างๆที่เรามองไว้สำหรับคนที่จะมา เยี่ยมชมในงานนี้สามารถที่จะมาเดินชมงานแล้วก็สามารถที่จะมาดูในส่วนของ Exhibition ต่างๆในงานของเราสำหรับการใช้ชีวิต Next Normal ตรงนี้ในอนาคตได้ครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่เดินทางเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยรวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆในอนาคตนะครับอย่างเช่นปีหน้าทางภาครัฐได้มีการประกาศแล้วว่าการประชุม เอเปก นี้จะออกมาในเชิงที่จะต้องเป็น physical เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ที่จะจัดประชุม เอเปก เป็นเป็น physical ครั้งแรกมันก็จะทำให้สร้างความเชื่อมั่นมากขึ้นทางด้านเชิงการของธุรกิจแล้วก็เชิงของทางด้านการการเมืองระหว่างประเทศต่างๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า หลายๆอย่างที่ภาครัฐหรือว่าในส่วนของเอกชนได้ร่วมมือกันตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่จะสร้างศักยภาพในการที่จะ ทำให้เศรษฐกิจประเทศไทย มีเจริญเติบโต ต่อเนื่องกันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจไมซ์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดำรงไป แบบก้าวกระโดดตรงนี้กลับไปสู่ภาคภาคปกติตรงนี้ได้ครับ
บอกได้เลยนะคะว่างานอีเวนท์ที่จัดขึ้นนั้นโอ้โหน่าไปเที่ยวทุกๆงานเลยค่ะผู้ชมค่ะวันนี้ก็ต้องหมดเวลาของฝ้ายแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมแบบนี้ในรายการ STARZAB สำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ